สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ของขวัญจากผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แม่กิ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญที่ของที่ส่งมาให้ของเมื่อวานหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มีส่งมาอีกค่ะ ห้าห่อเลย เป็นขนมที่เด็กๆชอบมาก เด็กๆทุกรุ่นทุกวัยของบ้านตระกูลทองชอบทุกคนค่ะ โดยเฉพาะขนมยี่ห้อนี้ขนมแบบนี้ เด็กๆชอบทุกสีเลยค่ะ แล้วก็เมื่อวานก็มีส่งมา ห้าห่อ แล้วก็วันนี้ก็อีกห้าห่อค่ะ แม่กิ่งก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผู้ใหญ่ท่านเดียวกันไหม แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาให้ของขวัญที่เด็กๆชอบมากใน วันคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง และที่สำคัญขอให้ท่านเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และนี่ก็เป็นของอีกส่วนหนึ่งที่ ผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งส่งมาให้ค่ะ อันนี้จะเป็นของคุณตาคุณยายหมอค่ะ คุณตาคุณยายหมอท่านได้เมตตาเด็กๆสั่งชุด คริสต์มาสชุดปีใหม่มาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ ชุดลายเขียวเพิ่งจะมาถึงวันนี้ แล้วก็เป็นพวกโบอะไรพวกนี้ค่ะ เยอะแยะเลย แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ท่านสั่งเสื้อผ้ามาให้เด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ มีทุกอย่าง มีทั้งเป็นโบ มีทั้งเป็นโบนะคะ มีโบหลากหลายสีด้วยนะคะ น่ารักมากมาย แล้ววันก่อนที่แม่กิ่งใส่ให้สตูลก็น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นหมวกคลุมค่ะ เป็นหมวกคลุม หมวกคลุมบางส่วนก็เพิ่งจะมาถึงวันนี้ค่ะ เพิ่งมาถึงวันนี้ แล้วก็เสื้อเนี่ยค่ะ เสื้ออันนี้ของบ้านเรายังไม่ได้ลองใส่เนาะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะลองใส่ให้ลูกๆดูค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ที่ได้ รักและก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง และที่สำคัญขาดไม่ได้ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ แม่กิ่งพามาดูความสุขของเด็กหลังบ้านในวันนี้นะคะ ดูว่าหลังบ้านของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยค่ะ พอดีเมื่อวานนี้แม่กิ่งได้ทำแผ่น แผ่นอันนี้ปูให้เด็กๆแล้วค่ะ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เราก็เอาเหล็กดามข้างล่าง เด็กๆก็เริ่มเริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มมาออกออกมาสำรวจกัน ออกมาสำรวจแล้วก็มาเกือกกิ้งกัน เกือกกิ้งไปแล้วรอบนึงแล้วค่ะ เกือกกิ้งไปแล้วรอบนึง แล้วก็บางคนก็ยังยังไม่ค่อย มั่นใจยังไม่กล้าขึ้น ยังไม่กล้าขึ้น ทีนี้ก็เป็นที่กว้างขวางให้พวกเขาอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ เป็นอะไรที่เด็กในบ้านต้องอิจฉาเด็กหลังบ้านค่ะแบบนี้ พอดีเมื่อวานนี้แม่กิ่งก็เลย ให้ช่างมาทำ แต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีค่ะ เดี๋ยว วันนี้ก็จะมีทำอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่ไม่รู้จะมาทำให้หรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ช่างก็ไม่ว่าง แล้วแม่กิ่งก็ให้เขาแทรกมา ทำให้แป๊บหนึ่ง อยากให้ลูกได้มีอะไรใหม่ๆตอนก่อนปีใหม่เนาะ มีที่นั่งที่นอนที่สะดวกสบาย และทีนี้ก็ไม่ต้องมากลัวว่าพวกเขาจะกิ้งตกแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกิ้งตกแล้ว หลุยอยากขึ้นเหรอลูก ฮะ หลุยก็อยากขึ้นใช่ไหม เอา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 คนเก่ง คนเก่ง ดูนะคะ มอง มองกระโดดขึ้นสูงค่ะ ลงมาสิลูก ลงมา ลงมา อยากลองที่สูงใช่ไหมเราเนี่ย เริ่มนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่มซุกซน เริ่มซุกซน เริ่มอยากปีนที่สูงสำหรับมอง เห็นพี่ๆเขาปีน เห็นพี่ทองคิว พี่ทองเอกชอบปีน แล้วก็พี่เคนตะ พี่เคนตะก็ชอบขึ้นไปนอนข้างบนค่ะ นอนบนเนี้ยค่ะ ชอบชอบมาก หนีไปหลบภัย แต่วันนี้มองของเราคึกคักคึกคักอยากขึ้นบ้าง อากนจ่วยอ่ะอากนจ่วยของแม่อ่ะจะอ้อนอะไรมากมาย ทองสุกตามอ้อนแม่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมสาวน้อยคนนี้ของเรา จ๋า แต่แม่อุ้มลูกเดี๋ยวแม่อุ้ม ไม่มีอะไรอะค่ะ อยากให้แม่อุ้มอย่างเดียว ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็กะว่าตรงนี้แม่กิ่งจะทำทำชั้นเพิ่มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ก้าวขึ้นก้าวลงง่ายๆ เพราะว่า บันไดอันนั้นเด็กๆไม่ไม่ขึ้น เพราะว่ามันชันแม่กิ่งก็เลยปิดไปเลย แล้วก็เด็กๆก็จะขึ้นตรงนี้กับขึ้นบันไดข้างๆทางนี้ค่ะ ขึ้นบันไดข้างๆทางนี้ เด็กก็ขึ้นสองฝั่ง เดี๋ยวจะทำชั้นตรงนี้เพิ่มอีกชั้นหนึ่งแต่ต้องไปหาไม้ก่อนค่ะ เพราะว่า ถ้าเป็นไม้ที่เราซื้อตามปกติอะ ซื้อตามปกติอะมันโดนน้ำมันก็จะ ฟูเนาะจะฟูกับจะเปื่อยแต่พอดีไม้อันเนี้ยโอ้โอ้ตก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 อุ้ยมันอ้วนไปเหรอลูกฮะกระโดดไม่ข้ามแค่ชั้นนิดเดียวเอง ไม้อันนี้พอดีตอนนั้นคุณเอกสิทธิ์ซื้อมาให้ก็ไม่ทราบว่าท่านซื้อมาจากไหน แล้วทีนี้แม่กิ่งเคยถามที่โฮมโปรแล้วเขาไม่มีค่ะ เดี๋ยวไม่รู้จะไปหาที่ไหนเดี๋ยวดูทีก่อนว่าจะไปหาที่ไหนได้ จะได้มาทำชั้นให้เด็กเพิ่มอีกชั้นหนึ่งตรงนี้เพื่อที่ว่าเขาจะได้กระโดดขึ้น ขึ้นกันง่ายๆค่ะ ทีนี้ก็เป็นที่ของเด็กๆได้เดินแคทวอล์กกันละทีเนี้ย ฮะไปลูกปลาเดิน ของสร้อยอยู่ข้างบนแต่งตัว เนี่ยค่ะแต่ละคนแต่ละคนมีชั้นให้เด็กๆเล่นกันเยอะค่ะเด็กหลังบ้านเป็นอะไรที่มีความสุขมากมาย เห็นลูกๆมีความสุขก็ดีใจค่ะ อู้จ๋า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 อู้อู้ อู้ แกล้งเขา ทองสุก จะพยายามพยายามที่จะให้แม่อุ้มให้ได้ คนสวยประจำบ้านเนี่ยหืม อะแม่กำไลทองอุ้ยกำไลทองกำไลทองจะปีนทำไมลูกฮะ เด็กๆเวลาเขามีความสุขเขาเล่นกันเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบเนี้ยเดี๋ยวปีนตรงโน้นทีปีนตรงนี้ทีบางทีก็กระโดดกันเลยนะคะ กระโดดขึ้นกันเลยแต่วันนี้แม่กำไลทองของเราอยากปีนบ้างอยากคึกคักบ้าง อยากคึกคักบ้างเหรอลูกฮะ อาคินตะก็อยากไปแม่แต่พอดีพี่ๆอยู่ข้างนอกผมเลยไม่กล้าเลยครับ คินตะของเราค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่กลัวแม่แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังจับไม่ได้ อุ้ยแต่ว่าแม่เดินผ่านใกล้ๆยังไม่วิ่งหนีแม่แล้ว แม่กิ่งให้ดูแม่ลูกสองแม่ลูกเขา โอ้ทองสุกทองสุกเล่นหัวแม่ค่ะพอแม่เดินมายืนตรงนี้เขามายืนบนหลังกรงแล้วก็เล็งหัวแม่ ที่เล่นไม่ใช่อะไรนะคะเรียกร้องความสนใจแต่ตอนนี้แม่แม่ก็จะให้ เอฟ ซี ดู ดูแม่ลูเซียกับลิซ่าสองแม่ลูกเขาพากันไปแอบอยู่ในโอ่ง เขากำลังตื่นเต้นตกใจอยู่ค่ะโอ้ลูกไม่เอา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 แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่ลูก แม่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะอย่าแกล้งแม่สิลูกฮะ แม่แม่ลูเซียกับลิซ่าค่ะพากันนั่งอยู่ในโอ่งกัน ส่วนคนอื่นก็ยังคึกคักคึกคักอ๋อ รักรักรักลูกรักตามอ้อนแม่เนี่ยค่ะ คนสวยประจำบ้านของเราทองสุข สาวขี้อ้อนเดี๋ยวแม่อุ้มแม่ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวแม่อุ้มลูกแม่ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวแม่อุ้มเพราะว่ามือแม่ก็เจ็บแม่อุ้ม ไม่ได้นะลูก แม่ต้องใช้มือขวาอุ้มนะลูกนะ โอ้ยสาวน้อยของเราเนี่ย งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ